วันนี้แกงส้มใต้นะครับ แกงส้มใต้ผักกาดเขียวแล้วก็ กวางตุ้งนะครับมีดอกด้วยนะครับเขาเรียกว่าผักกระจอดนะครับหรือกวางตุ้งนี่เองนะ เราจะแกงส้มใต้ใส่ปลากระป๋องนะ แกงส้มใต้นะ โดยพริกแกงเหลืองนะครับแล้วก็มี ผักกาดเขียวแล้วก็กวางตุ้งนะฮะ นี่แหละครับ เราใช้ปลาทะเลนะครับปลาทูน่ากระป๋องนี่นี่กระป๋องเลยนะฮะ แกงส้มใต้ ปลาทูน่ากระป๋องครับ น้ำมะขามเปียกนะครับอย่าลืม ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อย่าลืมครับสักหน่อย สิงห์เหนือ เจอเสือใต้นะครับ ก็สำเร็จแล้วครับแกงส้มใต้นะฮะ โดยพริกแกงเหลืองนะฮะ ใส่ผักกาดเขียวนะฮะ กวางตุ้งนะฮะ แล้วก็ ใส่มะเขือเทศด้วยมะเขือส้มนะฮะซึ่งช่วงนี้มะเขือส้มกำลังออกนะฮะช่วงนี้ ก็เรามาประยุกต์ เป็นแกง พื้นบ้านนะทางใต้เจอทางเหนือนะครับผมสิงห์เหนือเจอเสือใต้ แกงส้มใต้นะครับ โอเคแล้วครับ ปลาซาดี ส้มใต้นะครับ